แห่มาอีกแล้ว มาเป็นคลิปที่ เออนานานๆทีจะทำ makeup how to make up นะวันนี้ก็เลยแบกพี่เจนมาด้วยนะ วันนี้เราแต่งตัวอะไรวะสองหน่อนี้ อุ้ยผิดอ่ะ ไฮทานี้อีกแล้ว แต่อันนี้ก็จะเป็นอีก route เวลาหนึ่งเนาะเป็นบอนเทนแล้ว route ทุก route ของเกแต่งวินโดว์มันก็จะเหมือนกันใช่ไหมแต่ช่วงนี้กำลังแก้ไข makeup ตัวเองแล้ววันนี้ก็มี ของมาเล่นใหม่อีกแล้ว ก็เลยลองทำ how to make up ดูแบบชวนพี่เจนมาด้วย เพราะว่าพี่เจนก็แต่งของทั้งรินโดทั้งพี่รันเลยเนาะ โดยที่เกก็เริ่มหันมา ดึงหน้าก่อนแค่รินโดนะ มาดึงหน้าก่อนที่จะ แต่งหน้าเหมือนชาวบ้านเขาแล้ว เพราะว่าต้องการให้ตามันตกอย่างแท้จริงไม่ใช่ดึงปุ๊บยกแล้วก็ตาไอเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าจะได้ขนาดไหนแต่ตอนนั้นลองแต่งของอาร์คโลคุฮาระแล้วมันได้ผลใช้สกินแคร์หมดแล้วทุกตัวก็เลยจะมาลองเพราะว่ารอบนี้ เราเพิ่งใช้มาหนึ่งคืนกับตอนเช้า เจอมาในร้านไอเนี่ย ร้านค้าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยที่มันชื่อแบรนด์ลิเช่ เดี๋ยวลิเช่ลิเช่ นะ L Y S E เขาให้คำเคลมว่าเป็นสกินแคร์สำหรับคนนอนดึกก็เลย จัดเลยค่ะ เป็นเด็กคอร์สอะนะ ไม่ต้องรอให้แก่มีริ้วรอยไวอยู่แล้วเพราะว่าเราดึงหน้ากันใช่ปะก็ซื้อมา อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแนวเติมน้ำให้ผิวแบบเน้นๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแนวเติมน้ำให้ผิวสำหรับคนนอนดึก มันดีนะแกใช้คืนเดียวก็ก็คือโอเคอะ ตื่นมาก็คือทั้งสัปดาห์คือทำตุ๊กตาใช่ปะแล้วไม่ได้บำรุงหน้าเลยแล้วมันก็ยังรู้สึกว่าแบบเออเหมือนบำรุงมาทั้งทั้งอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่กำกับไว้ด้วยว่าใช้ sleeping mask ช่วยด้วยนะ แล้วก็ใช้อันนี้เป็นครีมกันแดดของเขา ถ้าเกิดว่ามันใช้แล้วดีใช้ไปเรื่อยๆแล้วใช้แล้วดีก็จะมาแยกวิวในเพจเกตกับเจนรีวิวมั่วเกตอะนะดึงหน้ามาแล้วตาชี้ขึ้น ดูนะหน้าเจนมันดึงหน้ามาตามันก็ตกอย่างนั้นอะ
ดึงนี่เลยไงมันก็จะแบบเลิกๆขึ้น
อ๋อแล้วของเกตตอนนี้มันไม่ค่อยมีหนักถ้ามันดึง ไม่ดีกว่านะเราเอาอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าตาเกตจะโปนกว่าตาเจนนะอ่ะเดี๋ยวเราลองพื้นเลยแล้วกัน รอบนี้เกตไม่ได้ซื้อเป็นรองพื้นมาคอนซีลเลอร์เลยสำหรับผิวสองสีจะลองลงเป็นคอนซีลเลอร์เลย แต่ว่าจริงๆเกตออกไปทางเข้ากล้องแล้วมันออกไปทางขาวใช่ไหมรอบนี้เราจะลองแต่งให้เราผิว drop ลงมาเพื่อที่เวลาถ่ายรูปแล้วมันจะสวยและแรงงแรงเงาอะไรมิติบนหน้ามันจะดีกว่า แต่ด้วยความรู้สึกแล้วแอบรู้สึกว่ารินโดเขาไม่ได้ผิวขาวป่าวะทำคลิปทีไรก็จะแบบมีจุดติจุดอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆมาต้องลองทำอีกแล้วอย่างนี้ต้องลืมบอกของเนเมอรินฟิตมีเดอร์ไอ้สกินแคร์อะที่มันเป็นน้ำเซรั่มใสๆอะ พอมาทาก่อนแล้วมันไม่หมาดดีอะแล้วมาทากับครีมกันแดดอะแอบไม่เนียนนะต้องรอหมาดแบบ ใช้สำหรับวันเร่งด่วนไม่ค่อยไม่ค่อย work ป่าวะแล้วแต่คนปะแต่ของเกรซรู้สึกว่ามันต้องรอแห้งก่อนเนี้ยอันนั้นคุณพี่ใช้รองพื้นอีกอย่างอะ <laughs> ก็คือมันหักดิบใช้ บี บี ไอ มิน tone up ผิวไปเลยนะ แล้วก็อยู่อยู่นะทุกคน
แล้วไปขับรถไง
จิ้มคอนซีลเลอร์มามันก็ไม่ได้มีเยอะต่อหัวจุ๊บนึงอะลองใช้มือไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่ถ้ามันรู้สึกเลอะเลอะเกินเกินเกินก็ เดี๋ยวเอาฟองน้ำช่วย มองในแสงอะ ของเกรซมันยังดูแบบ ยังดูขาวนะ แต่ว่าของจริงคือมันขาวน้อยลงกว่าที่เคยลงมาทุกครั้ง เพราะว่าปกติก็คือแบบว่าโอ้โหแทบจะอัดแสงอัดหยวกเข้าไปบนหน้า ปกติเป็นแต่งหน้าแบบปกติก็คือจะแบบหน้าวอกหน้าลอยจนต้อง tone up อยู่แต่ตอนนี้คือคอหน้าแม่งเท่ากันปรากฏการณ์ใหม่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เออลืมบอกว่า ก่อนที่พอลงสกินแคร์เสร็จแล้วก็เราก็หาลิปบาล์มลิปมันอะไรเงี้ยมาทาปากทิ้งไว้สักหน่อยนะก่อนที่จะแต่งก่อนที่จะแต่งปาก พอเราจะแต่งปากแล้วค่อยลบออก อันนี้ก็ใช้แบบ ประหยัด มามาสายประหยัดมัธยัสถ์เลยก็คือใช้วัสลีนอะไรเนี่ย Repairing Jelly อ่ะเป็น cocoa butter คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเป็นความสะดวกสบายหรือว่าประหยัดราคาถูกอะไรเลยคือแพ้คำว่า cocoa butter แค่นั้นแหละ ก็เลยซื้อมานะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันมันจะชุ่มชื้นมากแต่ว่ามันจะซึมยากนิดนึงก็จะเนี่ยปากป่วยๆไปก่อนก็จะเป็นฝ้าขาวๆอย่างเงี้ยขึ้นไปก่อนมามามา มามาเมื่อกี้คุณจะทำอะไร
เปล่าก็แบบเออเห็นโปะรองพื้นเอยโปะแป้งพับก็แบบเขาใช้สาสี
อืมอันนี้ก็คือทาแป้งพับไปแล้วด้วย
เยี่ยม
อืมเป็นสาสีแต่ว่าอาจจะยืมสาสีพี่เจนเพราะว่าตอนนี้ของเกสมันเป็น เลมอนแต่ว่ามันเป็นสีมันเขาว่ามันขาวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ขาวป่าวะขาวไหม
ขาว
ขาวกว่าเนาะขาวกว่าสาสีมันก็ใช้สาสีไอเจนเธอไม่เป็นไรเรามีเพื่อนอีกมากมายที่ต้องโปะอยู่บนหน้าเรา หรือว่าควรเอา shading ทาก่อนแป้งพับมันจะเป็นยังไงวะเข้าไปก็ที่เลนลองก่อนเลยแล้วเนาะสีอ่อนๆหน่อยอะ โบ๊ะไปก่อน อะไรมันมืดไปก็ไม่เป็นไรเรามีแป้งขาว เจือๆมันให้มันยังพอเหลือความรองพื้นให้มัน ให้มันไม่เก็บมาก เนาะ จะได้เอาแป้งภาษีลงต่อได้แล้วมันจะได้เกาะกัน พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแหละพอเข้าใจแต่ก็แบบก็ทนทนฟังไว้ก่อนนะเขาบอกว่าอะไรวะ ปัญหาใต้ตาเยิ้มกับไอ้จมูกไอ้ข้างๆจมูกเนี่ยเวลามันเยิ้มๆอ่ะให้แก้ได้โดยการเวลาทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยให้ทาตรงเนี้ยกับใต้เนี้ยน้อยลงงดการใช้น้ำมันใช้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเมื่อวานจะซื้อมาแล้วเป็นเบอร์ วี สาม แต่แบบพอมันต้องประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยน้องเจนมัน เริ่มแล้วเหรอเริ่มเลยเริ่มเลยเหรอมันไปตาละ ใช้อะไรใช้ใช้เหมือนเกสปะ
ใช้ตูตู้ ตู้
ตู้มันของอะไรมันใช้พวกเหมยลินดาแทนได้ปะ
ของแต่หน้าตามันเหมือนกันปะ
มันก็มันก็น่าจะทำอยู่บริษัทเดียวกัน อันนี้ของอะไร <laughs> ของอะไร อ๋อสีวันนา
เนี่ยตู้ตู้คิดว่าตู้ตู้นั้นมันป้ายราคาไม่ได้เอาออกแล้วป้ายมันดำไปแล้ว
สีวันนา Color Velvet Eyeshadow Velvet ด้วยนะ ก็คือทาแล้วผิวจะแบบดุจแพรไหม
อ่าเวลเวทเหมือนกันอายแชโดว์
อืม เพิ่งจะพูดไปว่า อะไรที่เรียกว่าพู่กันไม่รู้จักมือเลย
มันไม่ถนัดอะ
ก็คือแบบ
พี่ขวัญอุตส่าห์ซื้อชุดแปลงมาให้
อืม
ก็ไม่เอามาใช้
ก็เท่ากับว่าแปรงจะใส่ชุดนะฮะ
มา
แต่งแบบง่ายๆ วิธีส่งเดทให้ดูดี <laughs> ของคนละสไตล์กันนี่สูตรสุดท้ายก็คือแบบเดี๋ยวเอาของตัวเองมาลงตรงพวกคางกับแก้มหน่อยนึงแล้วนะ น้องเจนมันไปถึงอะไรอะใต้ตาแล้วใช่ปะ
อืมคืออยากจะบอกว่า
มันใช้สีอะไรอะ
อ่ะลืมบอกบนเปลือกตาเจนใช้น้ำตาลเข้มนะตรงหางตา
น้ำตาเข้มเลย
ครับ ครับผมเห็นตาผมเข้มๆน้ำตาลเข้มเลยนะครับผม
ก็ เออ
ใต้ตาก็คือแบบแดงสุดตัวเลยนะ
แดงสุดก็มันเป็นเพราะเพราะว่าแบบสีผิวเรา มันเป็นโทนออกไปทางแทนด้วยปะ
ใช่แล้วสีติดยากเราก็จะแบบเลือกสีแรงๆ
อืม แรง
ตาไม่แดงแบบไม่มีแรงเดินมากๆ
แรงสามเท่ารู้ปะเจนเพลงเนี้ยดังแค่ร้องให้ไมกี้
ถูกต้องครับ
มาเดี๋ยวเราจะไป Velvet Eye แล้ว ของเกตก็ ใช้เป็นแนวแบบส้ม ส้มตุ่น ส้มนัว ส้มรสส้มอะไรก็ไม่รู้ส้มปลอมอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นโทนส้มเนี้ยมันจะส้มแบบสว่างจี๊ดจ๊าดเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทน ซึ่งแบบคนญี่ปุ่นหรือว่า layer ปกติเขาก็ไม่ทำกันมากขนาดเนี้ย แต่ว่าครั้งนี้ทำไปแล้วอ่ะ ก็เออเผื่อ ดูเอาไว้แต่แบบที่ มันพอไปใช้เป็นประโยชน์ได้แล้วกันนะคะ
ข้างล่างแดงมาแล้วก็น้ำตาลมากบไปๆให้มันออกแบบม่วงๆแล้วคนก็จะบอกว่าเราไปโดนต่อยที่ไหนวะ
เคยโดนต่อยมาใคร
เฮ้ยแต่เวลาเขียนหางตาตกลงมามันจะดูเหมือนแบบตาคนอดนอนดีนะ
เออทุกคนเกดลืมวันนี้ก็คือเกดมีของมาเล่นน่ะ แล้วคือลงรองพื้นตาไปแล้วขนาดนี้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอรอว่ามันจะไอ้นี่ได้ไหม ไอ้เจมันเขียนตา
คือลำดับการแต่งหน้าเจนอะมันจะไม่ซ้ำกันสักรอบนะบางทีอยากจะทาปากก่อนก็ทาปากก่อนบางทีอยากจะไล่จมูกก่อนก็ไล่จมูกก่อนอยากเขียนตาก่อนก็เขียนตาก่อนประมาณนี้
อันนั้นมันอะไรเนอร์อะไรอ่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโชว์น้องหน่อยโชว์น้องก่อน
เฮ้ย
ยี่สิบบาท ก็คือเหมือนกับแบบว่าไปซื้อร้านยี่สิบบาทหรืออะไรอย่างนี้มาแล้วก็ถอดฝามันออกแล้วก็ใส่หัวจุ่มมันเก่าที่มันเป็นหัวจุ่มแข็งใช้ทุกการเวลาทุกของเก๊ก็คือตาล่างกับตาบนทาไปแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยมาไล่สีเดี๋ยวลองเอาของเล่นมาก่อนก็คือที่เคยใช้แต่งเรโอน่ามันพอดีไปส่องรูปในเยอะญี่ปุ่นมาแล้วเห็นชัดเลยว่ามันมีขนาดเขา retouch แล้วก็เลยแบบมันต้องมีแน่ๆหนังตามันใหญ่ขนาดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวลองดูอันนี้มันเป็นตัวยี่ห้อมันหายไปแล้วต้องไปดูในคลิปเรโอน่านะก็มันเป็นแบบจุ่มน้ำแล้วก็แปะได้เดี๋ยวลองมาดูอันใหม่ค่อยนี่ น้องเจ
มีขโมยของพี่เกมมาเขียนหางตานะเพราะของเราหัวมันทู่
แล้วก็ตัด เห็นไหมเนี่ย อยู่ข้างนอก ได้ไหมวะได้แต่มั้งลองดูขอเวลางมคุยกับพี่เจนไปก่อนไม่เห็น
มองหางตา
มันต้องกว้างขนาดนั้นเลยนะ
เจเจมองว่าแบบพี่รันแบบตาตาลิงโดกับตาพี่รันดูแบบหางตามันค่อนข้างตกนะเจก็จะแบบเขียนกว้างๆตามันก็จะแบบ ยังไงอะเหมือนจะบอก
พีพี
คนที่พี่
มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ไอ้นั่นแหละไอ้เทปที่เราใช้ดึงหน้ามาตัดแปะเฮ้ยมันติดอะขนาดว่าทานี่แล้วนะ ทาอายแชโดว์แล้วอะ ตาง่วงขึ้นเสร็จแล้วทุกคน
ไหนดูสิ
เสร็จเสร็จแล้ว
ข้างไหนข้างนี้
อืม
เอ๊ะเอามาลองบ้างดิ
ถ้าหากว่ามันไม่ work ยังไงก็ค่อยไอ้นี่เองนะแต่ว่ามันไม่ค่อยกินเครื่องสำอางอยู่แล้ว
มัน มันแปะยังไงวะมีสหาย
กูใช้น้ำจุ่มน้ำตรงนู้น อืมใส่ดู
พี่เจสาธิตเดี๋ยวทำตามดีกว่าพี่เจก็นั่งแปะตัวเองไปเลย
มันจะมีด้านที่มันแบบด้านที่มันโชว์อยู่หน่อย
ตาขายกับด้านเงาอะ
เออเอาด้านเงาไปจุ่มน้ำแต่แกจุ่มแบบจุ่มเกือบชุ่มได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าลงอายแชโดว์มาหมดแล้วอะว่าวางไว้ตรงไหน อืมเหมือนกับเล็งให้หางมันขึ้นตรงนี้หน่อย
อืม
พอมันไอ้นี่ไปก็ใช้แหนบดึงออกมาก่อนที่มันจะติดโอ้ยมันติดแล้ว อ่ะได้สมมุติเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทำให้มันแนบมันก็แนบแล้วนี่หว่า ด้วยความที่ตาสองคนสองชั้นมันตาชั้นตามันไม่เท่ากันนะหน้าตาก็จะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
มาลองซิมิสหายชาวประมง
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่ามันจะหลุดหรืออะไรเงี้ยใช้กาวติดขนตาที่มันเป็นหัวจุ่มมาได้แต่วันนี้ไม่รู้ว่ามีไหมแต่เจนอะแต่งหน้าค่อนข้างแบบมันมันเล่นเทคนิคค่อนข้างเก่งมันเจอเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้อยู่มั้งหัวตาเราก็ยังมีไอ้นี่ น่าจะพอช่วยได้แต่ว่า
ชิบหายแล้วด้านไหนวะ
ด้านไหนเปียกๆ
อืมอืม
เป็นไงบ้างชอบไหม เราจะมาลงสีเพิ่มบนตัวกาวนิดนึงมันก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าที่เคยลงมันก็ติดนะ เอาล่ะ ก็จะเป็นเวลเวทเหมือนกันแต่ว่าเป็นโทนพวกสีน้ำตาลสีน้ำตาลอันนี้ดูเหมือนอ่อนนะแต่จริงๆมันไม่อ่อนนะ มันเข้มอยู่ หรือว่าเราควรจะเอาแบบนี้เลยดีวะ หรือแบบเป็นโทนน้ำตาลอย่างนี้เดี๋ยวเลือกเป็นแบบน้ำตาลเข้มไปเลยแล้วกันนะ
สวัสดีต้อนรับ
ไม่ไม่ ไม่มันยังไม่เข้มที่สุดหรือเข้มสุดวะ มันจะบ้งแล้วก็บ้งกันกลางกลางกลางคลิปนี่แหละค่ะ โอ้โห รู้เลยว่าหมอหมอเดียวกัน หมอหมออะไรหมอศรีวรรณายนโฉมหน้าตาแบบไหน
ชอบนะชอบ
ชบเลยชบเลย
ชอบชอบนะ ขอหาถูจุ่มแบบไม่จุ่มไปจากอันนะ
ไม่มีจุ่มทั้งงานเหมือนกัน เวลาที่ลงสีเอาไว้อะมันก็จะมีไอเนี้ยขั้นนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้นี่มากมันย้ำมันใช้แปรงย้ำๆตรงที่มันเป็นตัวตัวเทปกาวได้เจนเหลืออะไร
เขียนตาอยู่
เขียนตาอยู่ แต่มันเป็นคนที่เขียนตาหลากหลายขั้นตอนเหมือนกันนะอ๋อมันมีตาล่างอีกเนาะ
ใช่แล้ว
แต่เมื่อก่อนเป็นคนที่เขียนคิ้วก่อนทาตานะก่อนบล็อกตา แต่เดี๋ยวนี้ก็คือคิ้วที่หลัง อาการเป็นยังไง
อาการเป็นตาแห้งชั่วคราว
เอาเดี๋ยวเอาสีอ่อนทาหัวตาก่อนนะ
คือ เคยเคยสาบานกับการก่อน สาบานไปตอนเข้าด้อมนี้แล้วอะว่าเฮ้ยฉันจะต้องแต่งหน้าธรรมชาติมากขึ้นเว้ย
จะแต่งหน้าธรรมชาติ อืม
วันดี
อภินิหารมาก
ว่าเลย
แต่งเกนชินยังอภินิหารน้อยกว่านี้
อืมจริงๆบอกเลยแต่งเคย่ามาเพิ่มเครื่องสำอางน้อยกว่านี้เยอะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจาะจง ว่าทาเนี่ย มันก็จะทับกาวได้ในระดับหนึ่งโอเคอยู่นะ มันก็มีที่เขียนคิ้วแบบ two-tone เนาะมันเป็นที่เขียนคิ้วแบบ two-tone แต่ว่าเอามาใช้เป็น double line ที่หลัง
Double line ใต้ตาเขาเรียกอะไร dolly eye ใช่ปะ
อืม
ไล่จมูก
ก็ใช้ shading อันนั่นแหละ มาไล่กรอบนะแต่ว่าถ้าจะเอาเหนียงอ่ะก็คือแค่ตรงนี้ ก็พอ
เป็นไงไล่จมูกมาเกณฑ์หายเป็นปลาไหลแล้วเห็นไหม
ก็คือจะฝนคางตัวเองด้วยนะเพราะว่าพอมันดึงหน้ามา มันจะคางแหลมไปในความรู้สึกตัวเองนะเกเป็นคนคางแหลมๆอย่างเงี้ยฝนไปก็เท่านั้นแหละคนก็ยังบอกว่าฉันคางแหลมอยู่ดี
แปะตาสองชั้นมาเขียนตาสองชั้นยังไงวะเนี่ย
ใช้แบบว่าไอไออายแชโดว์ที่อันตะเกียนะ ก็จะ ใช้สีแบบที่มันถัดมาจากด้านซ้ายอ่ะเป็นสีที่สองก็คือเขาให้แบบทาประมาณตรงนี้แล้วก็แบบมาปัดปีกจมูกก่อนแต่เจ๊ปัดปีกจมูกที่หลัง คิ้ว ก็คือเขียนหางคิ้วตกอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
อันนี้พี่รันแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นลินโดก็จะคือจะต้องเป็นคิ้วแบบนี้ลืมไปเลยว่าต้องเขียนตาตามันดำมาก หน้าเวลาออกงาน กับออกกล้องตั้งใจไปถ่ายรูปเพื่อเอารูปสวยๆโดยเฉพาะแต่งหน้าก็จะมีทีละเลเวลเวลาแต่งหน้าถ่ายรูปอะคือมันพวกเราใส่เต็มเลยจนกระทั่งพอมันถ่ายรูปบ่อยๆเข้าออกงานจริงก็ก็เลยเบามือไม่เป็น พี่เจนจะใช้อะไรอ๋อทำคิ้ว
คิวส์
คิ้วแนะนำการทำคิ้วด้วยนะแก
อันนี้คือปกติเจนจะใช้เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยสอเขียนคิ้วเป็นสี
ดินสอเขียนคิ้วสีเลยนะแต่นี่คือเห็นพี่เกเขาทำแล้วมันรู้สึกเออจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะ ไอ้แบบพวกเนี่ยไอ้ถาดอะไรเงี้ยถาดสีเฉดสีอืมเราก็แบบเราใช้ไม่ครบทุกสีหรอกเอาจริงๆพูดเลยแต่พอมานึกแบบเออถ้ามันเป็นตัวละครอ่ะเราถ้าเราเขียนคิ้วตามสีมันก็เออแทนที่จะซื้อก็ใช้อันนี้ก็ได้โนอะไรอย่างงี้
พาเลตจีน ที่สามารถอะ จิ้มที่สีอะแล้วก็ทาเลยไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะใช้ฝุ่นๆอะไรปัดคิ้วไปได้เลยนะ
ไม่เขียนไม่เขียนไม่ติดอ่ะ
อืมไม่ติดเหมือนกันรุ่นรุ่นนี้รู้สึกไม่ติดด้วย
อาจจะเขียนไม่เอาไป นี่อันนี้เป็นกาวกาวน้ำญี่ปุ่นอะใช้ลงแต่คิ้วอะนะอันนี้คือเจนเขียนคือสีน้ำตาลนะ
ก็ถ้าเราไม่ได้ worry เรื่องไม่มีคิ้วอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร หรือถ้าไม่ได้แพ้อะไรง่ายก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาที่ลอกอ่ะ มัน <laughs> จะปืดๆหน่อย
มันไม่ค่อยปืดเพราะมันมีคิ้วให้รู้สึกปืดอะ
โอเค
เจนกันคิ้วไปเกือบหมดแล้วนะทุกคนเหลือหัวคิ้วหน่อยนิดนึงแต่ของพี่เกดเหลือน้อยกว่านะเพราะอะไรกันนะ
แรงมาก
เอามาแป๊บนึงแล้วก็เลือกตามสีวิกเอาสีวิกมาเทียบทาบเอานะว่าเออเราอยากได้สีประมาณไหนเจนก็จะผสมม่วงม่วงชมพูชมพูไปนะ ปกติก็ถ้าคอสเป็นเวอร์เปียก็จะเป็นสีเหลืองทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะ ใช้เหลืองทองเลยไม่ได้หาย คิ้วหาย แหกชมพูแล้ว
จริงแล้วอะถ้าหากว่ามันรู้สึกดูชัดเกินไปอะให้เลือกเป็นใช้ gel liner แทนก็ได้แต่ว่าเกรซไม่ทันถูกคิดไงเพราะว่าลองครั้งแรกเดี๋ยวจะลอง blend blend ให้มันจางลง แต่ว่าคือถ้าเอาจริงๆเกรซตอนเนี้ยใช้ gel liner มาทามามาเขียนอะมันก็ไม่ค่อยติดแล้วเพราะว่า gel liner เกรซมันฝืดแล้วมันก็แห้ง แล้วตอนเนี้ยบนเนี้ยมันมีอายแชโดว์ทับเท่ากับว่าฝุ่นมันทับเยอะหลายชั้นแล้วมันก็จะไม่ติด เดี๋ยวแล้วไม่ชัดเกินละฮ่าใช้ shading สีที่แบบค่อนข้างบางนิดนึง ค่อนข้างอะไรอะค่อนข้างไม่ได้แบบ สีเข้มมากอะ
ไปแบบชุดสูทผูกไท ลงไปหาแก๊ป
แกเป็นผู้หญิงอีกต่างหาก
แล้วก็มองแบบงงๆว่าขนาดแต่งหน้าไปงานราตรียังไม่แต่งหนักขนาดนี้เลยอืมอ่ะอย่างน้อยพี่เจก็ไม่ฝืนธรรมชาตินะไลน์หน้าก็ยังใช้แป้ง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 อยู่นะ
คือเลยหางคิ้วขึ้นไปเยอะมากเลยตอนเนี้ย
ไลน์ก็ไม่ได้ไลน์นะทุกคนก็จะดูเหมือนแบบหน้ามีกรอบข้างเดียว
ถ้าหน้าไม่กรอบมันก็จะเพราะว่ามันไม่ได้ทอดใช่ไหม
มันอกเอาเอ๊ะแต่อกก็กรอบได้นะ
มันอาจจะนึ่ง
อย่างนี้นี่เอง
แทมแทม
แป้ง
จริงๆอันเนี้ยมัน มันไม่ค่อยสีมันไม่ค่อยชัดนะเกรซว่ามัน มันบ้งนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันทากับคิ้วที่แบบเป็น everyday look มนุษย์ปกติมันก็จะโอเคไง
แต่งที่ร้านเจนจะไลท์ร่องแก้มเนี่ยนะทำให้หน้ามันตอบตอบ
อืมก็ว่าอยู่ทำไมมันพูดได้
ฮะมันตอบ
เพราะว่ามันตอบ
รู้สึกว่าบางทีอะเจนถ้าไม่ได้ไลท์หน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยอะมันจะหน้าจืด คือเติมเหมือนเป็นการเติมสีแทนที่จะปัดแก้มเราก็ปัดให้มันแก้มตอบ แห่ ปาก
แบบ เกรซพูดว่าลินโดแองกี้จริงๆนะเอออย่างเงี้ยเกรซบอกแต่เห็นส่วนมากมันเป็นซันซิลินโดแล้วมันดีนะเว้ยก็อ่านของอ่านคลิปอะไรไปสุดท้ายก็มาอินลินโดแองกี้เองเหมือนคิ้วบางๆนะ อันนี้มันเป็นสีมันค่อนข้างธรรมชาติมากอ่ะมันสีบางแล้วก็มันใช้เขียนไม่ได้แบบหนักเนื้ออะไรราคาเขาแค่เก้าสิบเก้าบาทเองอย่าไปอะไรเยอะนะ
เนี่ยเจนชอบมากเลยวันนั้นเผลอเผลอว่าลองไปซื้อมาใช้เหมือนเป็น feeling แบบพี่เกสพาเข้า อ่าร้านเครื่องสำอาง แล้วก็แบบเออเนี่ยลองเอามาใช้สักตัวดิเจก็เลยจิ้มม่วงมาสักหนึ่งตัวนะตัวนี้อยู่นานมาก ตั้งแต่เข้าด้อมตัวมันใหม่ๆเลยมั้ง ลองใช้ดู
นะมาเจนก็ใช้ลิปอันนี้มาโดยตลอด เป็นธาตุลิปอันนี้ไปเลยโซเกิลโซเกิลเออสาวเกาหลีนะคะโซเกิลของแอ
โซเกิล ใช่ไหม อ่านะข้างบนนะ
ของนามิ นามิที่โด่งดัง
นามิ ชอบมาก
ไม่แปลกใจว่ามันจะดีอะ
แล้วก็จะใช้ให้แบบไลท์ให้มันเป็นเส้นๆเข้มๆขึ้นด้วยตัวนี้นะ มันอ่านว่าอะไรอะฮูด้า
อูด้า ทากาวไปบนพื้นที่ที่เราแรงเอาไว้อะ
ต่อมาเป็นวันนี้
นี่อย่าลืมเตือนนะว่าลืมเขียน double line
ไอ้เจก็จะใช้ไอ้ตัวนั่นแหละสารพัดนึกจริงๆตู้ตู้กู สีเข้มสุด เอามาไล่ปากนะ
มาจะ จับปากใช่ไหม
อือฮึ
ตอนนั้นที่แต่งเป็นยูกิจูไดอะคือเกตอะ ทาแค่ผสมสีลิปออกมาเป็นสีชมพูเจือๆชมพูม่วงนิดๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ใช้สีเข้มหรือสีอายแชโดว์มาเพื่อทำกระจับปากเลยเว้ย
อืม
แต่พอถ่ายรูปมามันเป็นสีแดง
ดูดิ
อืม จริงๆก็ก็คือเกือบเสร็จแล้วเนี่ย
อืมถ้าใครถามว่าทำไมพี่เจปากดำจังเอาอย่างนี้นะจ๊ะมันเกิดมาจากอย่างนี้นะจ๊ะ จริงๆก็แบบเราสามารถทำให้สีมัน soft ลงได้นะแต่เจว่ารอไปถึงที่ก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลาใส่แมสไปมันอาจจะแบบนะเดี๋ยวจะลองวิกให้ดูก่อน ประมาณนี้นะ finish look
อ๋อมันต้องมีรอยคอ
ไม่เคยจำได้เลยจริงๆคนคนนี้
มันมนุษย์สะดือไปหน่อยป่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราขอบน้ำตาลขึ้นอีกนิดนึงจะ work ไหม
จริงๆวันนี้ผมดูตกลงไปนิดนึงอ๋อกิ๊บมันหลุด แต่นี่คือเซ็ตตั้งแต่งานนู่นนะงานศรีราชานะที่ไปเต้น
แล้วถ้า
ก็คือตั้งแต่เต้น
แล้วสีราชินีจะเป็นสีอะไรคะ
ตั้งแต่เต้นมาก็ยังไม่ได้เซ็ตเพิ่มเลยก็ถอดวิกแล้วก็กองไว้เลยนะ
ขอหาทูเหมือนเกตหน่อย
แบบเจนเลยฮะ แล้วก็ติดกิ๊บเก็บให้เรียบร้อยหน้าสิ
เจนได้ไฮไลท์หรือยัง
ฮะ
อันนั้นนะวันที่ไปเต้นที่ศรีราชาตอนเป็นที่ลานบอลเทนเจนก็ลืมไลฟ์ไป
อ่ะมีคนหลายถามบ่อยพี่เกพี่เจใช้อะไรเขียนตัวเขียนรอยสักเขียนนี่นั่นอ่ะ
ว่าถามบ่อยมากงงอ่ะคือถามบ่อยจัด
อืม เอส ที อะคริลิก
ๆคือซากุระปะ
สุดยอด ไม่ไม่นี่ของ เอส พี ซากุระจะเป็นอีกตัวนึง
ซากุระก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ปกติใช้สองตัวสลับกันไปสลับมามันมีขายไหนก็ใช้นั้นประมาณนั้นในคลิปเห็นมีคนบอกว่าเออพี่เจนดูเหมือนมีลูกกระเดือกเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนะฮะไลค์ค่ะ
จริงเหรออะไรลูกกระเดือกเอ้ยตายแล้วทำบ้างทำบ้าง
แล้วคอจะจะเซ็กซี่
เราต้องไลฟ์ไอ้ตรงนี้ป่ะพวกหายไปลงหายไปลง
ไม่เห็น
โอเค ผู้สาวแต่งผู้สาวเขาไลฟ์ลมกันไม่อันนี้ไลฟ์ลูกกระเดือกว่ะโอ้โหเทคนิคใหม่ล่าสุดโอ้พระเจ้าจอร์จมีจริงๆอ่ะทุกคนของเขามีพลังว่ะ
เนี่ย
ลงคอนซีลเลอร์ก็ไม่หนามากนะ เวลาที่ทาเวลาที่คอสเพลย์แล้วแต่งปากอ่ะ เหมือนแบบเราเป็นคนกินน้ำน้อยด้วยอ่ะพื้นฐานมันก็จะแบบแห้งไวแล้วมันก็ลงนู่นนั่นอะไรเงี้ยมันจะปากแห้งมากเพราะฉะนั้นตอนที่ไม่ได้แต่งหน้าเดี๋ยวจะพอก จนปากแทบเปื่อยพอกพวก balm พวกอะไรแบบเนี้ยนะ
เอาละพี่เกมมูฟฮะน้องเจนตัวดีละบายแล้วทุกคน
bye bye แล้วก็ลิปเป็นเลมอน สีหนึ่งสี่เจ็ดนะมันอ่านไม่ออกแล้วว่ามันเก่ามากแล้ว ด้านในก็จะเป็นยังไม่รู้ชื่อแบรนด์อยู่ดีนะไม่รู้ว่าถ้ามันหมดจะทำยังไงดีเนี่ยแต่ใช้นานแล้วสองปีแล้วยังไม่หมดเลยเพราะว่าใช้ทีละนิดเท่านี้ตลอดไม่ค่อยใช้ทาเยอะ เพราะว่าที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นสีม่วงใช่ปะเอามาตอนนั้นคอสไคซะ เค ดี เอ ก็เลยซื้อมาทาทั้งปากจริงๆมันจะพอแค่นี้ก็ได้เว้ยแต่ว่า ก็ทาปากดำเหมือนกัน ก็คือใช้เป็นอายแชโดว์เลยนะ ก็อยากให้ปากมันดูแบบมีมิติมากขึ้นอีกหน่อยก็ใช้ สี shading สีอ่อนก็ใช้ที่ไอเจนเอาไปใช้เอาสีอ่อนหน่อยก็ได้ อืมแล้วคนปากแคบอย่างเรามันก็จะแบบ ฉันจะไปทำยังไงให้ปากฉันกว้างขึ้นดีไม่แต่เหนือปากนิดนึง มันก็จะเห็นแค่แบบจางๆนะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆอะถ้าออกงานก็คือจะไม่มีเส้นนี้หรอก ก็จะโอเค แต่ถ้าถ่ายรูปอะมีก็ได้ มันอาจจะเยอะไปคนไม่รู้แต่ว่าแค่ว่าโอเคเพราะเดี๋ยวเผื่อแต่งลงแต่งรูปอะไรอีกแล้วมันก็จะหายไป ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนใส่วิกเสร็จแล้วนะ
อันนี้ก็คือมาถึงสถานที่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เกี่ยวกับเมคอัพของคลิปนี้เลยก็เลยแต่ว่าถ่ายคลิปเล่นกันไว้แบบนี้ก็เลยเอารูปกับคลิปเล็กๆมาเทียบนะฮะก็จะได้ประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเห็นเมคอัพคนไหนให้ทำคู่กันของในโตเกียวรีเวนเจอร์ก็คอมเมนต์มาได้นะ
Moonlight, when you shine, when you die, I can't lie, I, I can't lie. I Sunrise, when the time I arrived, the city, you found me. I've been searching on chasing for my life. Oh, I never chase a lie. I would rather pay the price for have a city like, yeah, I mean anything I have. Calling me crazy, going off sixty, driving out my spotlight, rolling with the thing who you try to be, the only thing I know. I hold this, but you let go my soul so easy. I'm falling, falling. Darkness breaks the quiet, come inside, my heart's beating, beating. Truth there was none, cold, I was never found. Gun is a shooting gun, kills, it's fucking up my head. Truth there was none, cold, I was never found. Yes, gun is a shooting gun, kills, it's a fucking up my head.
I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm down with a little bit of my friend. I'm lost with a little bit of my friend. I can sleep with a little bit of my friend. I'm not trying to be aggressive.
Moonlight, when you shine, when you die, I can't lie, I, I can't lie. I Sunrise, when the time I left the city, you lost me. Shining brightly, lightning hit me on, crying and begging, wonder where to go. Shining brightly, lightning hit me on, crying and begging, wonder where to go. Nowhere to go, nowhere to go.
Nowhere I go. Yeah, yeah, yeah.